สวัสดีจ้ามาพ้อกับสาวสุแล้วจ้ามื้อนี้อยู่กำแพงเพชรเด้อจ้าพามากินตำแตงใส่หมูยอแล้วก็ไข่เค็ม แค็บหมูขนมจีนจ้ะ อยากกินจ้ะ ตำก็บ่เป็นตาแซ่บปานใด <laughs> มาเด้อจ้ามาแซ่บๆนำกัน น้ำลายแตกเผ็ดแฮง นัวมาก ตำใส่ปลาร้าใหม่ ขนมจีน บรรยากาศอยู่หลังบ้านจ้ะ กลางเว็นเดี๋ยวสิฮ้อน ตำไว้โดนหลายรสชาติก็เลยจืด ไข่เค็ม ผักกาดดอกแซ่บมาก ตำโดนหลายจืด แดดกำลังร้อนจ้ะ กินคนละวง
ให้ผมเลย ให้เลย
น้ำเขียว สำหรับคลิปนี้ก็พอส่ำนี้นะจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ